เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด Rank ซี เอ็ม นะครับ กับ Hero The Dark Lady นั่นเองนะครับ ข้างบนเป็นแม็กมัดกับสเกลนะฮะ โดนวอนคีบปะ
บอ
โอเค สักสักสามอะคอม ไม่สามก็สี่อะคิดได้
เบา
หลักๆผมเน้นเป็น skill สองนะทุกคนเล่น The Dark นะฮะ หนึ่งยังไม่อัพนะ
Okay.
โอเค ล่างได้ First Blood ฮะ เหมือนสเกลจะ walk มาตีผมแล้วมั้ง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
พี่ก็ขยันเสียบเกิน เอาไปเต็มที่เลย
ศัตรูหายไป
ของเขามัน damage ไม่ค่อยแรงนะทุกคนสเกลช่วงแรกอะ ปัญหาคือมันน่ารำคาญนะฮะ ออมได้ปะ ไล่มาไล่มาไล่มา
ศัตรูหายไป
ๆถอยไม่ไหว
สวย วันนี้ผมเล่นกับน้องนะทุกคน นานๆทีอะ
ศัตรูหายไป
รีเจเนเลเวลอ่าห้าแล้ว ผมจะเว้นระยะห่างนะฮะ เดี๋ยวจะใช้ skill สองในการ
ถอยไป ศัตรูหายไป
ไล่ creep นะ
Okay.
อัพเต็มก็ใช้ mana เท่าเดิมนะ แต่ cooldown จะลดลงนะครับ ให้ cooldown ก็เท่าเดิม แต่ระยะไอ้ผลของการ slow มันจะเพิ่มขึ้น อ่า
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
ดึงไม่หมดอ่ะ
บ่ทัน
ทีแรกว่าจะทำโกนมาเนี่ยผม <laughs> มานานไม่พอ เดี๋ยวซื้อขวดก่อน
แปลกวะมันคือบ่มาป่วนวะ
ไม่มีวอนไง ถ้ามีก็น่าจะโดนป่วนแล้วแหละ
ศัตรูหายไป
มาละ
กลางผมเป็นแบ็กสมิธนะ ถอยดิถอยดิ เอาคอมขวดพี่ไปกด เฮ้ย กดขวดดิ จะได้บวก อะไรวะน่ะ
ไม่รู้ด้วย
ขอโทษเลยน้องชาย
Serial killer. Double tap.
มึงกดขวดของพี่ช้าเกิน
เมาหูงูเมา
<laughs> อ่ะแล้วสรุปเขานัดวัน เข็มสองวันไหน
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
เดือนนี้เหรอ
แมน
คนเยอะปะ
บ่
นี่ก็อยากฉีดเหมือนกันแต่ว่าต้องหาเข็มสามบูทอะ ของก็ต้องหาเข็มสามบูทเหมือนกันนะ
บ่ฮอด
แต่ว่าเข็มสามนี่ต้องจองเองนะน่าจะไตรมาสสองปีหน้า
ตัด เข็มสาม เข็มเข็มสามอ่าบ่ปีหน้าน่ะเขาว่า Moderna กับ Pfizer สิเข้า
อ่าถ้างั้นก็ขอเป็นโมเดอร์นาดีกว่า
แม่น
ถ้าจะเอาโมเดอร์นาน่าจะดีกว่า
กำลังไปดักซุ่ม ศัตรูหายไป
ขอบอกปะ
คราเคนมา
ไม่มาไม่มามาดิมามาดิเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ผมสกิลผมสกิลบ่ฮอดมันสั่นอะสกิลแรก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว slow ให้ ป่าละ
Ultimate Warrior.
สาย
สั่งแล้วมันสิได้ตอนไหนวะสั่ง
อ่าไม่รู้พี่ไม่แน่ใจ
ลำบากมาก
มันจองกับแอปหมอชนะมั้ง
บ่หมายถึงอ่าเมา
แนะนำไปซื้อที่ร้าน
อ้อขี่ไปอีกอะ
อ่าไปวันนี้ได้วันนี้เลยอ่ะ
มาชุมแพพุ่นน่ะ
อ่า
โอ้ ตาย
กำลังว่าง
ขี่ไปชุมแพเมื่อวาน
<laughs> ไป
เมื่อย
ไปทำไมอ่ะ
เออ บ่แม่นขี่ไปชัยภูมิเมื่อวานไปฉีดดิ
อ๋อ น้ำรถยังอ่ะ
ศัตรูหายไป
รถแล้ว
ขอได้ไหม
เอาของบ่มาส่ง
ถ้าสั่งแล้วรถมาส่งอ่ะโอ้นานสองสามวันอ่ะขันต่ำ
ศัตรูหายไป
ขันต่ำนะสองสามวันเนี่ย นานสุดอาจจะสี่วัน
One of your structures is under attack.
ศัตรูหายไป
อย่างที่ผมพูดไปฮะถ้าเล่นคนเดียวก็จะไปอีกเวนึงแต่ถ้ามีซับมาส่วนตัวหรือว่าอะไรก็จะเป็นอีกเวนึง อะไรหลายๆอย่างมันก็จะสบายขึ้น
อ้าว อิหยังวะ
เอาดิ
อ้าว โทษ ๆ ๆ
เออเยอะเยอะจัดจัดกูตายก็ได้
โอ้ ผมแลก ผมแลก
อ่ะถอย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 เลยถอยเลยถอยเลย สลับเออ
แม่งเอ๊ย ไป ถึงขนาดเหมือนมันไปตัดกรอบรูปอะ
สี่ตัว รอรอรอเกิดพร้อมกันแล้ววาร์ปลง อ่ะไปคอม มาเยอะเกินอ่ะจังหวะเมื่อกี้เออแบบโอ้โห แจ็คพอตจัดจัด มาฆ่าแล้วก็ไปเว้ยเท่าไหร่วะน่ะ ให้คอมพร้อม ดิเจเน่เฮ้ย เอาดิเอาดิ อ่าสวย
ผมนึกว่าสเกล
เฮ้ยทำไมรีเจเนวอล์กวะเมื่อกี้ยังเห็นแวบๆก็ไม่ได้มี วาเคลลี่นี่วะ
One of your structures is under attack.
เอองงนะจริงๆเมื่อกี้ ฟอกเหรอ
อ้าว มันกดช่องล่างบ่ได้วะ
ศัตรูหายไป
ฮะ
อ้าว
เมาเหรอ
บ่หมายถึงผมกดแป้นพิมพ์มันกด คือกดได้แต่ช่องแรกวะ กดตัวนั้นแล้วกดตัว คิว อะ
เอ่อ ตั้งคีย์อะไรไว้ปะ
บ่นะ ตัว เอ แม่นบ่ อัน อัน Q W E A
อ่ะอ่า
S D อะซุม
อันไหนอันไหนอันไหนถามก่อนจะทำอะไร
ช่องหมายถึงช่อง บ่ว่าช่องผมอะ เนี่ย ช่องเก็บของอะผมกดได้แต่อันช่องแรก
ถอยไป ถอยไป
มันจะมี Ultimate Q W E
นั่นน่ะผมกดทุกอย่าง ผมกดอันนั้นบ่ได้นอกจากได้แต่ แต่ตัว Q
อ่าเปลี่ยนภาษาไม่น่าเกี่ยว ลองไอ้นี่ดิลองอ่ากด Ultimate พร้อมดิ กดคีย์มันอะ
Double tap.
ได้ปะ
กดแล้ว เออต้องก็
อ่ะมามาบวกกันมาบวกกัน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แม่งต้องใช้เมาส์กดเอา
เอาได้นะ
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
One of your structures is under attack.
ขอมส่วนดิ อ๋อไม่ได้ละ
โอ้ต้องเอาเมาส์คลิกเอาเว้ย
อ่าช่างช่างช่างไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กลับมา
โอเคบ่ไหวละเอาฟาร์มที่หลังแล้วกัน
ซื้อแป้นใหม่ซื้อเมาส์ใหม่ไม่ต้องเอาดีมากก็ได้สี่ห้าร้อย แต่แนะนำเป็นยี่ห้อของ Logitech ดีกว่า เรื่องเมาส์เรื่องคีย์บอร์ดอะ ยกให้พี่เขาเลย ดูเนียบเนียบแต่สวยดู cool cool แบบหล่อเท่ ลูกเล่นไม่เยอะแต่มันดูเรียบแล้วแบบดูเท่ดิ
One of your structures is under attack.
หมอกอย่างนี้วะ
เอ่อขอมทำไหมเนี่ย ระเบิดร่างปลอมอ่ะแล้วก็กระทาฟ้า
シリアルシンガーダブルタップ。
ออกไปเลย เอากระทาฟ้าก่อนก็ได้ cooldown skill ulti มันเร็วดิ
ต้องออกของไหม ไหนวะ ฮะ
หายไหม
อ๋ออันนี้มันอยู่อีก
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
งอวะ
ขอมาดิ เดินมาตรงนี้เฮ้ยแมงมัดอยู่เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้เออ เอาแมงมัด ไม่ได้เออรอก่อนรอก่อนรอรอรอเราขนตีกระจายพี่มาก่อน เผื่อมีสเกล เผื่อมีสเกล
ตุยผมว่าแล้วแต่ก็
เยอะเกินว่ะ เยอะเกินไปเปล่า
Nemesis.
บวกได้ปะผมมาผมมา
Serial killer.
มันวิ่งแล้ววิ่งเข้า
อ่าใช่ใช่เอาที่คอมพี่เข้า หลังเอาอะไรก็ได้ตัดตัดไว้ก่อนตัดไว้ก่อน
One of your structures is under attack.
อ่ะอ่ะวิ่งมาฝั่งนี้วิ่งมาฝั่งนี้วิ่งมาฝั่งนี้ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
Legendary! Ultimate Warrior. Legendary. Double tap.
เออยังดีวะไม่ตายฟรี สไตล์การออกไอเทมผมจะออกตามไกด์เขาแนะนำเลยนะฮะ basic เลยนะ จะเป็นออร่าดูดเลือดนะ ต้นเกมมันให้เป็น damage เปอร์เซ็นต์นะมันดีกว่านะครับ แต่ถ้าท้ายเกมจริงๆอ่ะยังไงก็ซิมโบนะฮะกินขาด damage มันจะจะเขาจะเรียกว่าอะไรนะมันจะเหวี่ยงนิดนึงนะครับ ขอมัฟซ้อนหมดดิ
หลุด
Onslaught.
ผมหลุดผมหลุด
Nemesis.
เพราะว่ามันให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะทุกคน
ให้น้องผมหลุดแล้ว
อ่าอ่าโอเคโอเค อ่า <laughs> อะไรมันจะกับบนขนาดนั้นวะเนี่ย
Is under attack.
ผมว่าผมต้องหนีฟาร์มสักหน่อยแล้วมั้งงี้ งั้นไม่ไหว เพราะฝั่งนู้น พี เค มันสองตัวครับมันเป็นตัวจับตัวหนึ่งตัวตามอีกสองอะ ก็มีรีเจเนกับมี คาเคนตัวจับ ตัวเปิดด้วยแหละเปิดสามตัวบิงสามตัวแล้ว ต้องฟาร์มหน่อยอะ อ่าโอเค ผมว่าลิงเขาน่าจะมากับหลอดซัฟเฟอริสนะ ของระวังนะตรงกลาง
One of your structures is under attack.
โอ้โห เออ ปล่อยไป
สี่ศูนย์เก้า
เออตายแล้วหนึ่งอะช่างมันเถอะมันน่ารำคาญฮีโร่อะ ตายปะเออ เหมือนจะรู้นะว่าจะ วาร์ปมา ดักฆ่า เอาดิ ซื้อเกิดวะ อะไรมันจะร้อนขนาดนั้นหรือว่าพี่ใจร้อนแค่อยากจะเผาเกิดทิ้งเฉย
บ่มีวอน
ตายดิสลับพี่ก็ได้เออ อ้อฮะ
Nemesis.
รักกูจริง
レジェンダリー。攻撃だね。ダブルタップ。
แค่นั้นพอ จริงๆผมแทบจะไม่อัพ skill ulti ด้วยซ้ำนะเวลาเล่นนะ คอมมาดิ สลับพี่หน่อยดิ ไม่มีเหรอ
วีเดียว
ไม่ตะกี้มึงน่าจะตัดมันก่อนไง skill สองตัดไปก่อน
ระวัง
จิตใจแม่งมุ่งมั่นจัดเลย <laughs> ขอร้อนน่าจะได้เล่นอยู่
One of your structures is under attack.
เอาเลยเอาเลย
One of your structures is under attack.
คือเดือดมากจริงๆเกมเนี้ย <laughs> บวกยับเลยคือแบบฝั่งเขาแบบทำรัวๆเลยอ่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ผมเวลแบบโอ้โหได้คิวก็จริงอะแต่ว่าเวลแบบตามเยอะมากเลยหลอดสิบเก้าแล้วน่ะได้ม็อกแล้วมั้งเนี่ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ดันหมดแล้ว
กลับดีกลับไป ไอเทมชิ้นต่อไปผมทำ บี เค บี นะครับน่าจะเล่นเป็น บี เค บี คินะเกมนี้ ขอฟาร์มหน่อยเถอะ เวลาผมเล่นพวก carry หรือว่าเล่น The Dark อะไรอย่างเงี้ยโดนตลอดเลย เขาโฟกัสเราอะ ด้วยชื่อของเราด้วยหรือเปล่าด้วยความหมั่นไส้อะไรอย่างงี้ไหม แต่เกมเนี้ยซิมโบก็ work นะทุกคน บี เค บี ซิมโบอะไรเงี้ยให้คอมมาดิ ไวเหมือนกันนะมือเนี่ย ไม่น่ามีวอร์ดนะ อยากเล่นในป่าเขาอยู่นะ เล่นป่าปะ
แท็บตัว R
ที่แรกไม่ได้กะจะเข้าคลองเห็นแบ็กสมิธวิ่งเข้าโอเค ตีก็ตีวะ
Kongor has been slain.
เลขมันก็กดช่องได้น่ะ
ได้นะ แต่ต้องตั้งคีย์อะ
เดี๋ยวต้องไปตั้งค่าไม่ก็ ลาด้วย
One of your structures is under attack. One of your structures is under attack.
อ่า เย้
One of your structures is under attack.
สเกลตายหรือเปล่า
แสน
โอเค อ่าคาเคนยังไม่อันตีนะระวังแล้วกัน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
รอบนี้ไม่มีคองแล้วน่าจะเล่นยาก
น่าเจ้าดิ
อ่ะเมื่อกี้โดนสเกลเฉาะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower. Massacre!
ระวัง ระวัง
Genocide!
ไหนวะ เวน
ตีทิ้งหรือเปล่า
A Legion barracks has been destroyed.
ได้ยินอ๋อ
A Legion barracks has been destroyed.
คุ้มละปะกลับ
เฮ้ยหงุดหงิด กดลำบาก
มึงนี่แล้ววะ มึงนี่แล้ววะ
กดลำบาก
เอาล่ะ
ย้ายช่องกดโอ้ยเขาตั้งค่า
อ่ะโอเคผมว่าเดี๋ยวผมไม่ทำ บี เค บี นะทุกคนเดี๋ยวทำเป็น hard ดีกว่า ทำ hard ดีกว่าทำ hard ดีกว่า
กด เอ ซี เห็นปะมันอยู่กลางอากาศกองหน่อยเนาะ
เอาจริงๆ บีเคบีมันก็ดีวะ <laughs> กันสตรงสตัน บี เค บี ละ อ่าหาย โอ้โหคุณสาม ไอ้ลิงคอมโบกระบัดเออ ถ้าแบ็กมิดทำเจจะดีกว่านี้เยอะ <laughs> ระยะสตันสั้นเกิน
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เฮ้ยหนึ่งห้ามาแล้ววะ
โอ้ย
เออ กำ
เอ้า อิหยัง
เป็นงงเลยใครไม่ได้ออกเกมเฉย
รอดกับแฟน
สงสัยงอนแม็กมัดจังหวะเมื่อกี้มั้ง
เอ้า
<laughs> ผมมานะ แต่เขามีแท็บเล็ตว่ะ สเกลอยู่กับผมอะ ขอมาดิ ตันดิ
เอ้า มันคือไปพู้นวะ โอ้ย เอฟ สิบ ก็ค้าง
ไหวไหมเนี่ย
กด เอฟ สิบ ตั้งค่าบ่ได้ What the fuck มาแล้ว คือเครื่องรีเลย์วะ รีเครื่องคอมได้วะ
ไปมา ออกกลางเลยก็ได้เดี๋ยวให้ลิงเขาโยกบนไป ตลอดแบบยืนสบายจริงๆอะเกมนี้หลังๆมาไม่มีสเปลซันเดอร์เอาไม่ลงอะฮะ แต่ยอมรับจริงๆว่าต้นเกมเขาพยายามทำเกมดีกันมาก เอาวะ
Massacre!
เอ้า แซนคือยืนแข็ง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ซื้อเกิดว่ะ
ทุย บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
เก้า แล้วสเก้า ออกไปแล้ว
สเกลเข้ากลางปะวะ
โอ้ย ดูม
ใครอะใครเค้นออกดู
<laughs>
ถึงขั้นออกดูมาแจกเลยเว้ย
อืม
<laughs> เอาไปเลยก็ได้ครับแค่ค่าได้เอาไปแล้ว
นายเอาไปเลยเอาไปเลย
อ่าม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 า
ระวัง ระวัง
เถียงกันผมมาแน่นอน
ไม่รู้ว่าน่าจะเรื่องน่าจะเป็นของแครี่ฝั่งนู้นมากกว่ามั้ง ไอเนี่ยอ่าอะไรนะ แซนเวดอะ
แขน
เออ ทะเลาะกันละ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
รีบจบดู <laughs> ถึงขั้นงอนกดออกเกมเลย
One of your structures is under attack.
อะ ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรกันข้างในนะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Legion have destroyed a
Hellborn tower.
ภายในทีมเขานะ
A Legion barracks has been destroyed. A Legion barracks has been destroyed. Payback.
โอ้โหผมปวดแอกโอ้โห คือแบบผมโดนแต่รีเจเน โดนสับโดนสับอยู่นั่นแหละ ได้ยินเสียงว้าปะ ถ้ามีคีน่าจะเฟี้ยวกว่านี้ทุกคน โยนเฉยเลย
เล่นกันดีๆให้มันจะได้อยู่เลย
พี่แบ็กมิดครับขอบัฟหน่อยพี่
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เออ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
มาฮะจบดีกว่าตามประสงค์เขาเขาอยากให้จบ
A Legion barracks has been destroyed.
เราก็จบไป
A Legion barracks has been destroyed. Nemesis.
<laughs> วาซาน <laughs> ผมก็ชอบเขาว่าวาซาน
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
หลอดขาดชิ้นหนึ่งอะเดโมนิก ถ้ามีเดโมนิกแบบสุดๆอะ
ย่า
ก็หายเลือดสามสี่ครั้งแล้วมั้งน่าจะอีกประมาณตัวหนึ่ง
Genocide!
ก็น่าจะอิ่ม โอเคฮะสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน